เมนูนี้ข้าวมันห่อไข่เต้าหู้หวานโรยงานะครับหน้ากระเทียมเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีทำเมนูความอร่อยของเมนูนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นเมนูง่ายๆให้กับ FC ท่านหนึ่งที่ขอมาอีกเหมือนเดิมครับสงสัยว่าข้าวมันเป็นอย่างไรเหมือนข้าวมันไก่ไหมเดี๋ยวเราก็ไปดูวัตถุดิบกันนะครับว่าข้าวมันของผมจะเป็นยังไงครับ วันนี้ผมจะมาทำเป็นข้าวมันหน้าเต้าหู้หวานโรยงาครับเราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผมใช้เต้าหู้1หลอดนะครับก็หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ก่อนเลยครับหมูบดครับสัก1ก้อนไข่ไก่2ฟองครับอันนี้เป็นเนยจืดนะครับกระเทียมเจียวแล้วนี่เป็นงาคั่วครับวันนี้จะใช้ผงข้าวผัดครับเป็นตัวช่วยแล้วก็แป้งมันครับแป้งมันใช้นิดหน่อยในการตีกับไข่นี่ก็เป็นวัตถุดิบโดยรวมเลยนะครับของข้าวมันห่อไข่เต้าหู้หวานโรยงาครับผมก็จะตอกไข่2ฟองก่อนนะครับ โดยใส่แป้งมันไปสัก1ช้อนชาก็ได้ครับเพื่อให้ไข่ออกแข็งนิดๆเวลาเราเอาไปเจียวเป็นแผ่นส่วนในตัวข้าวผมจะใส่ผงข้าวผัดไปสักครึ่งช้อนชานะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เกลือได้นะครับผงปรุงรสซีอิ๊วขาวได้หมดครับแล้วก็เนยสัก1ก้อนผมจะไว้ที่ข้าวเลยครับเนย1ก้อนนะครับแต่ส่วนหมูสับจะมีกระเทียมครับเอาไว้ตอนผัดแต่ก็แยกไว้อย่างนี้ก่อนครับก็จะจัดเป็นชุดเดียวกันก่อนนะครับส่วนเต้าหู้ไข่นะครับเราก็เดี๋ยวผมจะใช้แป้งมันคลุกแล้วลงทอดครับในการนำเต้าหู้คลุกแป้งก็ใช้แป้งมันดีที่สุดแล้วครับเพราะจะเคลือบหนังให้เต้าหู้ออกแข็งครับไม่หดครับเดี๋ยวเราก็ไปทอดกันเลยนะครับ
แป้งเลยนะครับ คลุกได้ที่ก็หยอดได้เลยครับตอนน้ำมันยังไม่ร้อนก็หยอดได้ครับ
ก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็นำข้าวลงไปผัดได้เลยครับในช่วงที่กระทะยังร้อนๆอยู่ แกะเนยลงไปให้ละลายสักหน่อยครับ ก็แค่เพียงให้รสชาติของข้าวมีบ้าง แล้วกลิ่นของความหอมด้วยน้ำมันงาสักหน่อยครับในข้าว ผมก็จะมาพักไว้ในถ้วยก่อนครับเดี๋ยวเราต้องไปเจียวไข่
การทำไก่ห่อ กระทะกับน้ำมัน ก็ต้องร้อนพอแล้วก็ต้องขูดน้ำมันที่มีอยู่ในกระทะ ให้ออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ให้ได้มากอย่างนั้นไข่ของเราก็จะย่น เพื่อให้ไข่ได้ติดกระทะครับถ้าน้ำมันเยอะ ไข่ก็จะย่นนะครับ แล้วเราก็เอาข้าวลงได้เลยครับ
เราก็ได้ไข่ที่ห่อข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็มาตีรสชาติของหมูสับกับเต้าหู้เลยครับเป็นเต้าหู้หวานโรยงานำกระเทียมลงผัดสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้กระเทียมหอมแล้วก็ตามด้วยหมูสับเลยครับ เติมน้ำซุปแบบฉ่ำๆไปเลยนะครับ เพื่อน้ำจะได้ราดที่ไข่จะได้ฉ่ำๆหน่อยครับ เพื่อให้เป็นเต้าหู้หวานนะครับ ก็ขอหวานจริงๆหน่อยครับสัก2ช้อนชาครับกำลังดีสัก2ช้อนชานะครับแล้วก็ซอสปรุงรสครับซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วดำ กับน้ำมันงาครับยังไงก็ต้องใส่ให้หอมแล้วเราก็ตีน้ำให้ข้นๆหน่อยครับ เคี่ยวๆไปก่อนสักหน่อยครับยังไม่ต้องรีบเมื่อพอข้นแล้วก็ เต้าหู้เลยครับ คนนิดหน่อยก็ได้แล้วครับเต้าหู้จะได้ไม่เละ โรยกระเทียมเจียวก่อนครับ สักนิดหน่อยก็ได้ครับตามชอบเผื่อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็งาคั่วนะครับงาที่คั่วแล้ว ก็เป็นข้าวมันห่อไข่เต้าหู้หวานโรยงาแล้วนะครับ